ในหมู่บ้านที่แสนสงบสุข ค่ำคืนนี้จะได้ยินเสียงดนตรีบรรเลงเพลงเบาๆ มาตามสายลม เป็นจังหวะที่ไพเราะ มีงานแต่งงานเล็กๆที่เรียบง่าย และอบอุ่นที่ถูกจัดขึ้นในหมู่บ้าน พ่อเจนนี่มีชื่อว่าธราเดช และแม่ใหม่ของเจนนี่มีชื่อว่าตุ้ม พวกเขาทั้งสองคนจัดงานเลี้ยงเล็กๆ เพื่อเฉลิมฉลองความรักของพวกเขา บรรยากาศของงานเลี้ยงเต็มไปด้วยความอบอุ่น และมีโคมไฟส่องสว่างดอกไม้ที่สวยงาม ที่ประดับและตกแต่งอยู่ภายในงาน หลังจากงานเลี้ยงจบลง ตุ้มและธราเดชได้พาเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีอายุไล่เลี่ยกับเจนนี่เข้ามาในบ้าน เพื่อจะแนะนำให้เจนนี่ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่คนนี้
เจนนี่ลูกรัก ลูกอยู่ไหนมาหาพ่อหน่อยสิ พ่อมีคนอยากให้ลูกได้ทำความรู้จัก
ค่ะพ่อ นี่ใครกันคะ
เดี๋ยวพ่อแนะนำพี่สาวคนใหม่ให้ลูกได้รู้จัก นี่คือพี่แคทนะ พี่แคทเป็นลูกสาวของแม่ตุ้ม และจะมาอยู่ที่บ้านหลังนี้กับเรา มาทำความรู้จักกันไว้สิลูก ลูกๆจะได้เป็นเพื่อนเล่นกัน
ได้ค่ะ
เด็กๆทั้งสองตอบรับคำของผู้เป็นพ่ออย่างง่ายๆ เจนนี่เข้ากับตุ้มซึ่งเป็นแม่ใหม่และแคทที่เป็นพี่สาวคนใหม่ของเขาได้เป็นอย่างดี จนธราเดชรู้สึกวางใจที่เขาเลือกผู้หญิงคนนี้ให้เป็นแม่ใหม่กับน้องเจนนี่ เพราะหลังจากธราเดชและแม่ของเจนนี่ได้เลิกรากันไปแล้ว ตั้งแต่เจนนี่ตอนอายุได้เพียงหนึ่งขวบเท่านั้น ตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานใหม่อะไรเลยจนมาเจอผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าตุ้ม เป็นผู้หญิงที่เอาใจเก่ง ใส่ใจธราเดชทุกอย่าง จนธราเดชเริ่มเปิดอกเปิดใจกับรักครั้งใหม่ บ้านของธราเดชที่เงียบสงบ ตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและสีสันมากมาย เวลาของความสุขมักจะมีอะไรบางอย่างมาคั่นกลางเสมอ วันนี้ช่วงเย็นเป็นเวลาทานอาหารเย็นธราเดชได้ทำหน้าจริงจัง เพื่อจะแจ้งข่าวให้กับทุกคนในครอบครัวได้รู้ เพราะอีกสามวันข้างหน้าธราเดชต้องเดินทางไปทำงานต่างเมือง ที่ไกลจากเมืองที่เขาอยู่มาก
ตุ้มที่รัก เจนนี่ แคท ลูกรัก อีกสามวันข้างหน้า พ่อต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างเมืองนะ
แต่เราเพิ่งแต่งงานกันเองนะคะ แล้วคุณจะไปนานแค่ไหนคะที่รัก
ประมาณสามเดือนครับ ที่จริงผมก็ไม่อยากไปเลย แต่ด้วยความจำเป็นในครั้งนี้ ผมขอฝากบ้าน และลูกๆให้คุณดูแลด้วยนะ
วันที่ธราเดชต้องเดินทางไปทำงานต่างเมืองก็มาถึง บ้านที่เคยมีความสุขก็เปลี่ยนไป ตุ้มแม่เลี้ยงที่แสนใจดีของเจนนี่ก็เปลี่ยนไปด้วย เป็นแม่เลี้ยงที่ใจร้าย แคทที่เป็นเพื่อนและพี่สาวที่ใจดีของเจนนี่กลับเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน แคทแย่งของที่เคยเป็นของเจนนี่ทุกอย่างเลย แม้แต่ห้องนอน
แม่คะ หนูอยากได้ห้องนอนของเจนนี่ อยากได้ตุ๊กตา แล้วก็อยากได้ชุดสวยๆของเจนนี่ด้วยค่ะแม่
ได้สิลูกรัก หนูอยากได้อะไรในบ้านหลังนี้ หนูก็หยิบมาได้เลยจ้า
ทำให้เจนนี่ต้องมานอนที่ห้องเก็บของแทน เพราะตั้งแต่ธราเดชเดินทางไปทำงานต่างเมือง ตุ่มแม่เลี้ยงของเจนนี่ก็ไม่สนใจไม่เอาใจใส่เจนนี่เลย เจนนี่สวมเสื้อเก่าๆขาดขาดและคอยทำงานบ้านหนักๆที่แม่เลี้ยงใช้ให้ทำงานหนักที่ไม่ค่อยเหมาะกับเด็กสักเท่าไหร่ วันหนึ่งเจนนี่ได้เดินออกไปนอกบ้านด้วยความคิดถึงพ่อของเขามากความคิดของเด็กน้อยมีขึ้นมาแวบหนึ่งเข้าไปในหัวของเจนนี่ หรือว่าเขาจะออกไปตามหาพ่อที่ทำงานต่างเมืองด้วยตัวเองจะดีนะ แต่ความคิดนี้ก็ต้องพังลงไปเพราะตุ้มและแคทกลับมาจากไปธุระข้างนอกพอดีกลับบ้านมาถึงพอดีแม่เลี้ยงและพี่สาวใจร้ายเดินมาหาน้องเจนนี่และสั่งให้เธอไปทำงานก่อนที่ทั้งสองจะหันหลังกลับเข้าบ้านก็เจอคนแก่ขอทานที่สกกระปกตุ้มและแคทก็ทำหน้ารังเกียจสะอิดสะเอียนคุณตาคนแก่คนนั้นจ้องมองพร้อมเดินไปหาเจนนี่ที่กำลังเดินเข้าไปในบ้านตามคำสั่งของตุ้มเพื่อทำงานคุณตาขอทานได้เข้ามาขอน้ำดื่ม ไอ้หนู ฉันฉันขอน้ำดื่มหน่อยได้ไหม
หยีหยีหยี อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
เหม็นจังเลยค่ะคุณแม่ หยี
พูดเสร็จแล้วก็เดินเข้าบ้านไป เจนนี่หันหลังมาคุยกับคุณตาขอทานว่า
คุณตาคะ คุณตาอยากดื่มน้ำใช่ไหม เดี๋ยวหนูไปเอามาให้นะคะ แต่คุณตาต้องไปหลบที่ใต้ต้นไม้ข้างบ้านก่อนนะ
เจนนี่รีบบอกคุณตาขอทานเธอเองก็รีบวิ่งเข้าไปหลังบ้านเพื่อหยิบน้ำดื่มขนมปังติดไม้ติดมือเอามาฝากคุณตาด้วย
นี่น้ำดื่มและนี่ขนมปังค่ะ คุณตาทานขนมปัง แก้หิวก่อนนะคะ
คุณตาขอทานมองไปที่เจนนี่ด้วยความเอ็นดูแล้วยิ้มออกมา ขอบใจมากนะ หนูเป็นคนดีจริงๆตาไม่มีอะไรจะตอบแทนหนูที่ช่วยตาไว้ในครั้งนี้นอกจากสิ่งนี้คุณตาได้หยิบของที่อยู่ในกระเป๋าออกมามันคือรองเท้าฟางธรรมดาธรรมดาไม่ได้สวยหรือโดดเด่นอะไรเลย
อื ไม่เป็นไรค่ะคุณตา เจนนี่ช่วยคุณตาเพราะอยากช่วยคุณตาเท่านั้นค่ะ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลย คุณตาเก็บรองเท้านี้ไว้นะคะ
รับไว้เถอะนะ รองเท้าฟางนี้อาจจะไม่สวยงาม แต่หนูเป็นเด็กดี รองเท้านี่ต้องเหมาะสมกับหนูแน่ๆเลย ใครที่สวมใส่ถ้าเป็นเด็กดี รองเท้านี่จะเกิดผลดีกับคนที่สวมใส่ ใครเป็นเด็กไม่ดีคนไม่ดี ถ้าแอบเอาไปใส่แล้วก็ รองเท้านี่ก็จะทำโทษแน่นอน หลังจากที่คุณตาพูดจบก็เดินหายไป คุณตาไม่ใช่ใครที่ไหน เขาเป็นเทวดา เทวดาที่แปลงร่างลงมาช่วยเจนนี่นั่นเอง เจนนี่เด็กน้อยที่ไม่รู้อะไร เธอมัวแต่ก้มมองรองเท้าที่คุณตาเทวดาเอามาให้ แต่พอเงยหน้าขึ้นมาเพื่อจะขอบคุณเท่านั้นเอง คุณตาขอทานที่เป็นเทวดาที่ให้รองเท้ากับเธอ แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว คุณตาเทวดาก็กลับไปเป็นเทวดาเช่นเดิม เจนนี่ได้เพียงยืนงงว่าทำไมคุณตาขอทานคนนั้นหายแวบไปเร็วจัง ส่วนเจนนี่เองได้รองเท้า ปรากฏว่าขนาดของรองเท้าพอดีกับเท้าของเจนนี่เลย และที่น่าแปลก รองเท้าสวมใส่นุ่มสบาย เหมือนไม่ได้ใส่ เจนนี่ใส่รองเท้านี้ เดินและทำงานบ้านอย่างไม่มีเหน็ดไม่เหนื่อย รู้สึกกระปี้กระเป๋าเพิ่มพลังของหนูน้อยเจนนี่ตลอดเวลา เธอมีความสุขทุกครั้งที่สวมใส่รองเท้านี่ มันช่างน่าประหลาดใจกับเธอจริงๆ ระหว่างนี้แคทก็แอบเห็นเจนนี่สวมรองเท้าแล้วเดินอย่างพริ้วไหว ดูน่ารักสวยงาม จึงมีความอยากได้รองเท้าคู่นี้ขึ้นมาบ้าง เลยไปบอกกับแม่ตุ้มผู้เป็นแม่ว่า
แม่คะ หนูอยากได้รองเท้าฟางที่ตาแก่ขอทานนั้นให้ยายเจนนี่ค่ะ
ลูกจะอยากได้รองเท้าฟางเก่าๆเน่าๆ ไม่มีส่วนไหนที่สวยเลยไปทำไมคะ รองเท้าลูกสวยกว่าตั้งเยอะ แถมมีให้เลือกตั้งหลายคู่
แม่เลี้ยงของเจนนี่ไม่อยากให้ลูกตัวเองไปสวมใส่รองเท้าที่สกปรกแบบนั้น จึงบอกปัด แต่แคทก็ยังเล่าต่อว่า
แต่แม่คะรองเท้าคู่นั้นของยายเจนนี่ เป็นรองเท้าวิเศษนะคะ ลูกเห็นยายเจนนี่ใส่รองเท้าทีไรเหมือนจะเหาะได้เลยค่ะ ผิวไหวมากๆ
แม่เลี้ยงใจร้ายของเจนนี่ได้ยินดังนั้น หูผึ่งเลยทีเดียว ความคิดร้ายๆก็แวบเข้ามาในหัวของตุ้ม
งั้นเหรอ ถ้าลูกอยากได้ เดี๋ยวแม่ไปเอากับยายเจนนี่ให้ ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ
เช้าวันถัดมา เจนนี่ตื่นเช้าขึ้นมา หันซ้ายหันขวา ก็ไม่เห็นรองเท้าฟางคู่โปรดที่คุณตาเทวดาให้มาเสียแล้ว เธอเดินตามหาอยู่พักใหญ่ ก็เห็นรองเท้าฟางที่ตอนนี้ แคทเอาไปสวมใส่อยู่ เดินเล่นอยู่หน้าบ้านอย่างอารมณ์ดี อย่างกับได้ของเล่นใหม่ เจนนี่เลยเข้าไปถามเพื่อจะขอรองเท้าฟางคืนเธอเถอะ
พี่แคทขโมยรองเท้าของเจนนี่ทำไมคะ คืนรองเท้าของเจนนี่มานะ
เจนนี่ทวงรองเท้าของเธอคืนจากแคทด้วยเสียงอ้อนวอน ที่ตอนนี้แคทเอาไปใส่อย่างไม่สนใจเจนนี่เลย
ฉันใส่อยู่ตอนนี้มันก็เป็นของฉันสิ ฉันไม่คืนเธอจะทำไหม เธอจะมีเรื่องกับฉันหรือไงยายเจนนี่
แคทกำลังจะเดินมาหาเรื่องเจนนี่แล้วตอนนี้ แต่ก็หยุดชะงักไป เพราะตอนนี้รองเท้าฟางที่แคทใส่อยู่นั้นกำลังรัดเท้าแคทอย่างแน่นขึ้น แน่นขึ้น และแรงขึ้นเรื่อยๆจนทำให้แคทเริ่มเจ็บที่เท้าของเธอมากๆ แล้วก็ร้องเรียกตุ้มผู้เป็นแม่ให้มาช่วย
แม่คะ ช่วยแคทด้วย โอ้ย ช่วยแคทด้วยค่ะแม่ รองเท้ามันรัดเท้าแคทค่ะแม่ โอ้ย
ลูกแคททำยังไงดี แม่ถอดไม่ออก
ตุ้มวิ่งออกมาจากบ้าน พอตุ้มมาถึงก็พยายามที่จะถอดรองเท้า แต่ถอดเท่าไหร่ก็ถอดไม่ออก เจนนี่เห็นอย่างนั้นจึงวิ่งเข้ามาช่วยถอด แล้วรองเท้าฟางก็หลุดออกมาจากเท้าอย่างง่ายดาย ตุ้มเห็นอย่างนั้นจึงคิดว่ารองเท้านี้ต้องเป็นรองเท้าผีสิงแน่นอน จึงโยนทิ้งไป แล้วสั่งเจนนี่ห้ามเอารองเท้านี้เข้ามาในบ้านเป็นอันขาดนะ เจนนี่มองไปที่รองเท้าแล้วก็รีบหยิบขึ้นมาถือแอบไว้ข้างหลังของเด็กน้อย หลังจากแม่เลี้ยงตุ้มและแคทเดินเข้าไปในบ้านแล้ว ในคืนนั้น หนูน้อยเจนนี่ได้วางแผนจะออกเดินทางไปตามหาพ่อของตนเองในเมืองใหญ่ด้วยตัวเอง เพราะไม่ทนแล้วกับแม่เลี้ยงใจร้าย เจนนี่ออกเดินทางด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง พร้อมกับรองเท้าฟางวิเศษคู่ใจ ที่ไม่ว่าจะเดินไกลสักเท่าไหร่ก็ไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหนำซ้ำกลับจะเหมือนยานพาหนะที่นำพาเจนนี่ไปหาพ่อของเธอได้อย่างถูกที่ถูกทาง ไม่นาน รองเท้าฟางวิเศษก็พาเจนนี่เดินทางมาถึงเมือง ที่พ่อของเขาทำงานอยู่ พ่อของเจนนี่แปลกใจที่เห็นลูกสาวอันเป็นที่รัก เดินทางมาถึงที่นี่ได้ยังไงกันนะ สองคนพ่อลูกโผเข้าโอบกอดกันด้วยความคิดถึงที่ห่างไกลกันนานแสนนาน เจนนี่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น ตุ้มแม่เลี้ยงใจร้ายทำร้ายเธอ ใช้งานเธออย่างหนัก ให้คุณพ่อธราเดชฟัง ก็ยิ่งทำให้คุณพ่อธราเดชรู้สึกโกรธขึ้นมา ที่ไว้ใจคนผิด ฝากลูกสาวไว้กับภรรยาคนใหม่ที่เพิ่งแต่งงานได้ไม่นาน รอยช้ำ รอยแผล บนตัวลูกสาวทำให้ธราเดชไม่สามารถให้อภัยและโกรธตุ้มเป็นอย่างมาก ธราเดชได้พาลูกสาวกลับบ้าน ธราเดชและตุ้มทะเลาะกันอย่างใหญ่โต จึงไล่ตุ้มและแคทลูกสาวของเธอออกไปจากบ้านเขา เพื่อให้ต่างคนต่างอยู่อย่างสงบสุขดีกว่า เพราะแม่เลี้ยงตุ้มและแคทก็มีบ้านญาติอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ธราเดชจึงสัญญากับตัวเองและลูกสาวเจนนี่ว่า เขาจะไม่ไว้ใจใครง่ายๆอีกแล้ว และทั้งสองคนพ่อลูกจึงกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเช่นเคย
ไม่ว่าจะงานหนักแค่ไหน พ่อก็จะไม่ทิ้งลูกไปไหนอีกแล้ว
นั่นคือคำมั่นสัญญาที่คุณพ่อธราเดชตั้งใจจะทำให้กับเจนนี่ จนกว่าเขาจะเติบใหญ่ดูแลตัวเองได้